หลังจากที่ดูไปเป็นยังไงบ้าง
จะบอกว่าความรักเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเพศเลยนะ มันอยู่ที่จิตใจที่คนสองคนที่จะเข้าใจและก็เรียนรู้ด้วยกัน แต่ก็น่าเสียดายจังเลยที่ว่าอะไรมันบางทีมันสายเกินไปอ่ะนะบางทีเราไม่อยากให้จบลงอย่างนี้นะ แต่รู้สึกว่าชีวิตเนี่ยมันเป็นเรื่องของความเป็นจริง บางทีทุกอย่างมันก็ไม่ทันเวลาของมันเอง แต่คิดว่าสองคนเขายังเชื่อมความรักกันอยู่แม้เขาจะต้องไปจากโลกนี้แล้วก็ตามนะฮะคิดว่าอย่างนั้น เพราะสิ่งหนึ่งที่เขาคิดเหมือนกันก็คือความรักที่มีให้ต่อกัน แต่บางทีเวลามันไม่ตรงกันเท่านั้นเองในตอนจบอะฮะ
ประทับใจอะไรในเรื่องนี้บ้างพี่
นักแสดงบอกว่าแสดงได้ถึงใจที่สุดเลย ถ้ามีรางวัลนะ ยังไงก็ต้องได้แน่นอนอยู่ละนะครับ
โอเคฝากหน่อยฝากหน่อยสีดา
สีดาฝากเลยนะครับ ว่ายังไงต้องไม่พลาดนะที่จะมาดูนะฮะ และจะทำให้เรารู้อะไรหลายอย่างในหนังเรื่องนี้ ทั้งบทละครทั้งตัวนักแสดง แล้วก็เนื้อหาและเนื้อเรื่องต่างๆ มันทำให้เรามีชีวิตอยู่ได้อีกครั้งหนึ่ง ถ้าหากว่าเราคิดว่าความรักมันมีความเข้าใจให้ลึกซึ้งมากกว่านี้นะครับ วิธีแก้ปัญหามันน่าจะไม่จบลงแบบนี้แน่นอนนะครับ ขอบคุณมาก